สวัสดีครับ FC ของแอดงุ่นเซียนมะขามพาโชค มาเจอกันนะครับอีกหนึ่งคลิป คลิปนี้ก็เป็นใบตรวจนะครับอีกเช่นเคยของใบตรวจ พิชิตชัยนะครับ FC หลายท่านก็ถามหาอยู่นะครับ ก็ไม่รอช้าละนะครับเดี๋ยว FC จะคอยนานถามหาก็จัดมาให้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งใบตรวจที่ FC ถามหาหลายท่านอยู่นะครับของพิชิตชัยนะครับ เขาจะมีสลับกันนะครับ FC สลับกัน น้อยอาจารย์ หนึ่งงวดมากอาจารย์หนึ่งงวดนะครับ คือไม่ถึงน่าจะ เอามาลง เดือนละหนึ่งครั้งนะครับที่มาจ้าง ลงโฆษณาในใบตรวจนะครับ ก็เลย อาจารย์น้อยหนึ่งงวด น้อยอาจารย์นะครับหนึ่งงวดมากอาจารย์หนึ่งงวด ในการรีวิวก็เลย อาจจะ ไม่ครบถ้วนสักเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวก็ดูตามที่เขามีนะครับ FC แอดก็อยากจะบอก FC ว่างั้นเดี๋ยวจะเสียความรู้สึกกัน ซึ่งงวดนี้ก็จะมีอยู่น้อยหน่อยนะครับน้อยหน่อย งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาเยอะนะครับหลายอาจารย์ แล้วก็เข้าด้วยนะครับ ก่อนอื่นที่จะทำการ รีวิวก็เหมือนเดิมทุกครั้งไปนะครับกระซิบบอกย้ำเตือน FC ทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับ จะได้ไม่ต้องมาดราม่ากันนะครับ แล้วก็ ชมกันแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แอดลืมเปิดไฟแล้วขออภัย FC ทำไมมัวมัว <laughs> นะครับเอาเริ่มเลยนะครับคำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นถึงจะเป็นการรีวิวใบตรวจก็ต้องทำย้อนหลังให้ FC ได้ชมกันนะครับก็จึงการเขาเรียกว่าคำนวณย้อนหลัง ใช้ได้เหมือนกันนะครับเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนครับผม จากแอดงุ่นเซียนมะขามพาโชคก็ตามนี้นะ FC นะ ก็ฝากนิดนึงนะครับ FC ที่เข้ามาชมแอดงุ่นเซียนมะขามพาโชคก็เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามนั่นแหละครับแล้วก็กดลูกกระดิ่งนะครับกดเข้าไป การแจ้งเตือนนะครับแอดโพสต์ปั๊บก็จะได้เข้าอยู่ที่โทรศัพท์ของ FC แต่ละท่านปุ๊บนะครับแล้วก็เข้าชมได้เลย ประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกนิดนึงเข้ามาชมแล้วมีโฆษณาเด้งดึงเข้ามาที่โทรศัพท์ FC ก็ช่วยชมโฆษณาให้แอดด้วยนะครับรบกวนอย่ากดข้ามจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ก็ตามนี้นะครับเริ่มเลยเอาเอาตั้งงวดที่แล้วนะ FC นะ แอดแอดจะพยายามจะไม่ถอยออกไปยาวเดี๋ยว FC จะรอคอยของใหม่กันนะครับแต่ที่เหตุผลที่จะต้องถอยให้ FC ได้ชมก็คือ นะครับอย่างงวดเนี้ย เดี๋ยวจะให้ FC ดูทั้งทั้งสองหน้าเลยก่อนที่จะรีวิวของใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบกัน เนี่ยครับ อันนี้งวดที่ออกของสองหนึ่งสามแปดงวดที่ผ่านมาเลยนะ FC นะ นี่คือเลขที่ออกนะครับเข้าดีนะครับเนี่ยเข้า เด่นห้าตัวเนี่ยเจ็ดเก้าสองสี่แปดนะครับเข้าสองบนเข้าแปดล่างนะครับ แต่อันนี้ไม่เข้าถ้าเข้าจะเข้าฝั่งเนี้ยมากฝั่งนี้ไม่ค่อยเข้าแต่ งวดนี้สองฝั่ง ดับสนิทเลย <laughs> ไม่เข้าทั้งสองฝั่งเลยทั้งตัวเด่นนะครับ ทั้งตัวเด่นทั้งตัวชุด ถ้าเด่นไม่เข้าชุดก็ไม่เข้าก็ตามนั่นแหละแต่ฝั่งนี้เอาได้นะครับสี่ตัวนี้เข้าทุกงวดนะครับเข้าทุกงวด ว่าแล้วก็เดี๋ยวก็ถอยหลังให้ FC ดูเฉพาะอาจารย์นี่นะ FC ของแท้เนี่ยของแท้นี่ นี่ของแท้ งวดออกศูนย์สี่สี่สามสองเนี่ย เนี่ยของแท้ เข้าสี่เข้าสองเด่นสี่ตัวนี่ครับแถมเข้าชุดด้วย นะครับเนี่ยให้ดูงวดนะของแท้นะครับ นี่ครับ งวดออกเก้าหกสองศูนย์ศูนย์นะครับ เอาเข้าที่หกบนไปนะครับที่ทับชุดไม่เข้า ให้ดูของแท้อย่างเดียวก็ได้เนี่ยครับเนี่ย เนี่ยงวดออก อะไร หกหกห้าห้าเก้าเนี่ย ก็เข้าห้า มาเข้าตัวท้ายนี่บ่อยนะ FC เนี่ยเอามาดูอีกงวดอีกเนี่ยย้อนหลังนะครับของแท้ เนี่ยออกหกหกสองสามเจ็ดนะครับ ก็เข้าหกไป นะครับ จะเข้าหกบ่อยเอ๊ะจะเข้าบนบ่อยนะเนี่ยนะครับดูอีกงวดของแท้ นี่ครับ โอ้อันนี้เข้าล่างเต็มเต็มเก้าสี่นะครับเนี่ยออกเก้าสี่นะครับ เข้าล่างเต็มชุดนั่นนะดูอีกงวดนึงของแท้นี่ครับ แปดหกเจ็ดสองแปดนะครับ นี่พวกเข้าเจ็ดกับแปด นี่ครับ อ้าวงวดนี้ผิดแล้วของแท้ผิด นะครับ ก็ตามนี้นะครับ เอส ซี นี่ ให้ดูอาจารย์เดียวของแท้นะครับ นานๆเขาจะผิดหมดทุกทีสี่ตัวนะครับ ก็มาดูงวดใหม่กันเลยนะครับเดี๋ยวค่อยไป ตามสเต็ปนะครับอันนี้คืองวดใหม่ที่จะออกหนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับเดือนหกแปดสามห้าเก้านะครับ เอามาให้ชมแล้วก็ชมกันเลยนะ FC เนาะเอา เออชอบตัวไหนแต่แอดชอบหกนะครับโดยเฉพาะบน เออ เนี่ยให้เขียนไว้เลยนะครับ นี่แอดชอบ เออ FC ชอบล่างก็ซื้อล่างไปล่างคือเลขท้ายสองตัวนะครับบนก็คือเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับ ตามนั้น แล้วก็เดือนแปดเดือนสามเดือนห้าเดือนเก้าเอาชอบตัวไหน แต่ที่เขามากันเนี้ยมาบ่อยใน FC เนี่ยมาแบบเนี้ย เนี่ยหกเก้าเก้าหกเนี่ยก็คือจะสองงวดหรือสามงวดเนี่ยนะครับจับกันอย่างนี้นะ หกกับเก้าเนี่ย แต่วันนี้ไม่น่าจะใช่หกเก้านะหรือใช่ เด่นหกก็แล้วกันนะครับ ยืนหกไว้หรือจะหลุดหกก็แล้วแต่นะครับ บนนะครับ แต่เชียร์แอดก็พิจารณาไปไม่เชียร์ก็ผ่านประมาณนั้นนะครับ FC ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นไป นี่คือการรีวิวเท่านั้นนะครับ แอดไม่ได้บอกว่าต้องเอาตามแอดนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแล้วแต่ใจ FC เองเลย ก็ตังในกระเป๋า FC เองเนาะ ตามนั้น ต่อมานะครับวิเคราะห์เลขรัฐบาลนะครับงวดที่ผ่านมา ไม่เข้าเลยนะครับ รู้สึกจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่งวดนี้มาละ เนี่ยเพราะเขามีหก <laughs> นะครับเพราะเขามีหก โอ้หกหก นี่หกเจ็ดหกแปดแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าเออ นะครับตามนี้เลย เรามาฝั่งนี้สี่กับเก้านะครับ ก็สี่สี่สี่ห้าสี่หก สี่หกแอดชอบนะ บนนะครับสี่หกหกสี่ เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเออเก้าหกก็สวยอยู่ FC เนาะ เอาเอาว่ากันไปต่อมานะครับ ของแท้นี่แหละที่แอดย้ำอยากให้เห็นอยากให้มองนะครับโดยเฉพาะหกนี่เห็นไหมมีหกด้วยห้าหกแปดเก้านะครับ หกนี่เน้นไปทางบนนะ FC นะครับเน้นไปทางบน อ้าว โทรศัพท์แอดร้อนเปิดแฟลชร้อนแล้วก็ดับ ร้อนระดับเอง FC ไม่ได้มีพิอภินิหารอะไรดอก FC โทรศัพท์ร้อนแล้วก็ไฟก็ดับ ประมาณนั้น ดับก็เปิดใหม่ FC เนาะ อ้าวของแท้ห้าหกแปดเก้านะครับ เดี๋ยวจะให้อ่า อ่า เขาเรียกอะไร นั่นกัน อ่าแคปกัน มาดูต่อไปก่อน ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง เอาประมาณนี้ FC เอาประมาณนี้ นะครับ แป๊บหนึ่ง FC แป๊บหนึ่ง งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา ออกสองสองหนึ่งสามแปด ห้าหกห้าเก้าหก ไม่เข้าผิดหมดนะครับ สามกับห้า เข้าสามนะครับเข้าสามล่าง แล้วก็เก้ากับสอง ดึงเก้ามาผิด ก็ออกสองหนึ่งบนนะครับ อันนี้ แล้วก็แจ็คพอตแตกให้แปดเข้าแปดสามด้วยโอ้แจ็คพอตแตกมา อันนี้ไม่มาอันนี้ไม่มาผิดหมดนะครับ เข้าหนึ่งสองสามเข้าสามสำนัก เอามาดูวันใหม่นะครับ นี่คนหญิงมาลีหนึ่งกับสองนะครับ วันนี้จะมาไหมสักหนึ่งตัว นะครับ อ่าแล้วก็ มาดูอันนี้ก่อน ไทยแบบเรียนดวงโชคลาภนะครับสี่หกแปดนะครับโอ้ตรงใจแอดเลย หกสี่สี่หกนะครับ หรือจะเป็นหกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหกได้หมด FC ได้หมดนะครับที่มีหกเกี่ยวกับหกได้หมดเลย บนนะครับบน เกี่ยวกับหกได้หมดเลยหรือกันล่างด้วยก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ แอดฟันหกตัวเดียวเลยวันนี้โดยเฉพาะบนนะครับ ตามนี้นะ FC อ่าชอบสี่ก็เอาสี่ไปนี่ครับชอบแปดก็เอาแปดไป นะครับ อันนี้ แล้วก็มาดูอันนี้นะครับ นี่ เลขเด็ดโค้งสุดท้ายนะครับให้รวยห้ากับเก้านะครับดึงห้ามานะครับ ดึงห้ามา ห้ากับเก้า สวยอยู่ครับ FC เนี่ยเอาห้าหกก็มี เกี่ยวกับหกในแอดชอบหมดเอาในเก้าหกก็โอเคนะครับ ห้ากับเก้าเนี่ยมาหนึ่งตัวแอดมองดูนะ หรือไม่อย่างไร อันนี้แจ็คพอตแตกนะครับแจ็คพอตแตกหมดที่แล้วเข้านะครับเข้า พอเต็มชุดเลยด้วยเนี่ย แปดแล้วก็แปดสามสามแปดใน FC น่าสนอยู่นะครับเนี่ยโดยเฉพาะสี่หกหกสี่ตำแหน่งเดียวกันแปดสามสามแปดเลยนะ FC นะ เออจะเชื่อแอดก็จัดไป เกี่ยวกับหกเนี่ย แล้วมีสี่กับหกสี่สี่หกชุดเดียว <laughs> เอาต่อมาเก้าครับก็เก้าสี่เก้าหกนะครับเมื่อแล้วไม่เข้า ต่อมาก็ชี้ขาดเอาอันนี้รีวิวไปแล้วนะครับก็ตามนี้ FC นะครับ ตามนี้เลย ฝั่งนี้ไม่มีอะไร FC เห็นไหมเดี๋ยวจะซูมให้ FC ดูเนี่ย แม่นจริงหมดที่แล้วเข้ามาเห็นไหม นี่แล้วเข้าด้วย FC ไหมเนี่ย แม่นจริง น่าจะเข้าเอามาลงโฆษณาในพิชิตชัยเนี่ย เดือนละครั้ง แต่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกเดือนละสองครั้ง นะครับดังนั้นก็เห็นเดือนละครั้งเองอย่างอันนี้เห็น พองวดใหม่ไม่เห็นแล้วเนี่ยไม่มีละเห็นไหม ด้านหลังก็เหมือนกัน FC เดี๋ยวมาชมด้านหลัง เนี่ยไปชมกันเลย นะครับ เนี่ย ว่างเปล่าเยอะแยะเลยนะครับ ว่างเปล่าเยอะแยะเลยนะ นะครับ แอดขยายให้เล็กๆหน่อย เอฟ ซี ดูเนี่ย ว่างเปล่าทั้งนั้นเลย มีเครื่องหมาย question mark เนี่ยทั้งนั้นเลย นี่แต่เจ้าประจำเนี่ยที่อยู่เนี่ยนะครับก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ เนี่ยเจ้าประจำ มันอยู่ตลอด เนี่ยไม่เข้าเลย เอฟ ซี ไม่เข้าแต่ส่วนที่เข้าเข้าเนี่ย ก็ไม่มาก question mark ไว้หมดเลย นะครับ เนี่ย ไม่มา เนี่ยไม่มา อันนี้ก็ของเก่า นะครับ ไม่มา ส่วนอันนี้งวดใหม่นะครับ เอฟ ซี ก็ดูเอา ชอบหรือไม่ เราก็จัดไปนะครับ แต่มีหกเนี่ยแอดแอดว่าเปอร์เซ็นต์มานะ เกี่ยวกับหกเนี่ยก็แอดชอบหกไงนะครับ เกี่ยวกับหกเนี่ยแอดชอบหมด บนนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว อ่า เอฟ ซี ท่านใดเชื่อก็เอาไปพิจารณาไม่เชื่อก็ผ่านนะครับมาดูฝั่งนี้ย้ายมา นี่ครับอาจารย์จันทร์ อาจารย์จันทร์ นะครับ กับซองชุดเดียวของแท้เอาของแท้ไหมแล้ว เอฟ ซี นะครับ เก้า เก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับอาจารย์จันทร์ก็หกชุดเดียวนี่นี่แอดชอบนี่หกสี่นี่ โอ้ยสามหกสี่โอเค นะครับ แต่แอดมองว่าวันนี้ น่าจะออกไปทางเบิ้ล นะครับ สี่หกสี่หรือหกหกสี่ประมาณนี้นะครับ หรือสี่สี่หกอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแอดมองเงี้ยนะเออ เอฟ ซี มองไงก็ว่ากันไป ตามนี้นะครับ อันนี้คือที่ เอฟ ซี ที่จะดูได้ในพิชิตชัยใบหลัง ประมาณนี้เลย เอฟ ซี ส่วนด้านล่างจริงๆเนี่ยไม่มีอะไรแล้ว นี่ครับมีแต่ question mark นะครับเนี่ยไม่มีอะไรแล้ว นะครับ นั่นก็เป็นสถิติ เห็นไหม คืออยากจะบอก เอฟ ซี ว่าอย่าเสียความรู้สึกกันนะครับ เพราะ แอดมองว่า ในเด่นๆของเขาก็มีอยู่นะครับของพิชิตชัยเนี่ย นะครับเด่นๆเขามีอยู่ สรุปตอนนี้ก็เอาไป แคปกันแล้วก็เอาไปไว้ชมกัน นะครับ ใน เอฟ ซี นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ สามสองหนึ่ง อันนี้ เอฟ ซี นะเอาไปแคปแล้วก็เอาไปชมกัน แต่ละท่าน เปิดขยายเอาเองนะครับ ตามนี้นะครับ อ้าวมาดูด้านหน้า <coughs> ดูด้านหน้า ขอไป FC ตัวเล็กไปหน่อยนะครับ สามสองหนึ่ง ตามนี้นะครับ อันนี้คือเนี่ยที่อยากจะให้ FC ได้ชมคือตรงนี้นะครับนี่แหละ ข่าวดีอยู่นะครับ FC ข่าวดีอยู่นะ ก็ไม่ธรรมดาแล้ว นะครับ สามสี่ห้าอาจารย์เนี่ยบริเวณเนี้ย แอดว่าต้องมาอีกนะครับ ก็เน้นไปที่เกี่ยวกับหกก็แล้วกันเพราะแอดฟันหกไปตัวเดียวบนนะครับ ก็เน้นไปอย่างนั้นแหละ สุดท้ายนี้ครับ FC ที่เข้ามาชมแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนแล้ว นะครับปลายฝนต้นหนาว แต่ทางเหนือทางอีสานเป็นไงบ้างครับน่าจะหนาวแล้วมั้งเนาะ FC ทางนู่นถ้าเข้ามาชมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้หนาวหรือยังเหนืออีสานนะครับส่วนทางตะวันออกแอดอยู่ ตอนนี้มาทำงานอยู่ชลบุรีนะครับ บ้านเดิมบ้านเกิดแอดอยู่จันทบุรีภาคตะวันออกนะครับชลบุรีก็ภาคตะวันออกนะครับก็ร้อนนะครับไม่หนาว เย็นๆช่วงเช้านิดนึงนะครับอากาศนะครับก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ ก็ เจ็บป่วยอะไรก็หายาหาหมอนะครับประมาณนั้น สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC โชคดีร่ำรวยนะครับมีเงินมีทองใช้กันทุกท่านทุกคน นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม